ครับส่งงานครับงาน ถัง ดีมนะครับติดตั้งปั้มติ๊กของ125เนาะดูงาน ดูตรงงานครับ มันต่อเนื่องไหมมันถ่ายต่อเนื่องไหม
ไม่ต่อ
โอเคครับอันนี้เป็นน้องเขาส่งนะครับถัง ดีม คุรุสภามานะครับวางปั้มติ๊กของ125นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ดูวิดีโอเดี๋ยวส่งเดี๋ยวมีภาพนิ่งนะครับในเฟซ ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ เจาะคือสีที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าเป็นสีที่ ทำมาแล้วนะครับ ก็เลยลอก แต่ผมว่าถ้าเป็นสีเดิม ถังเดิมมาสีเดิมๆเลยนะครับน่าจะไม่เวอะหวะขนาดนี้ เนาะก็ไปเก็บงานเพิ่มเติม ครับ ก็วางประมาณ ก็จะเป็นแบบนี้เลย รอยนะครับ เป็นเชื่อมอาร์กอนเนาะอันนี้ยังไม่ทำความสะอาดนะครับยังไม่ทำความสะอาด ก็จะส่งคือน้องเขารีบนะครับจะส่งงานเลยก็เลย เดี๋ยวบอกน้องเขาเก็บงาน ทำความสะอาดเอา ก็จะประมาณนี้ครับเวลาใส่ปุ๊บ นี่ก็ใส่ ด้านนี้ ยกขึ้นมาก่อน ปุ๊บนะครับก็จะลงพอดี นะครับด้านล่างชิดเพราะว่า หน้าแป้นผมทำเรียบหมดแล้ว นะครับก็จะลงแบบนี้เลย ส่วนเรื่องสีเนาะ นี่มันเป็นสีที่ทำมาแล้วก็เลย ลอกโดนความร้อนก็ลอกครับ แต่ว่าถ้าเป็นสีเดิมติดรถ ครับจะไม่ลอกแบบนี้เพราะว่าเคยทำของ110แล้วนะครับมันไม่เวอะหวะแบบนี้ เนาะก็เอาไปเก็บงานนะครับแต่ว่ารอยเชื่อมอะไร โอเคเนี้ยบทุกจุดครับ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยว